สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นผมไปตลาดครับท่านแล้วก็เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดมหัศจรรย์เหลือเกินกันเลยทีเดียว หลังจากได้เดินทางนะครับท่านไปร้านป้าขายปี๊บครับท่าน ซึ่งโอ้ยปกตินั้นจะเอาปี๊บไว้ใส่หน่อไม้ดองขายนะครับท่านผู้ชม มันก็เปิดปรากฏการณ์แปลกๆนะครับท่านเอ้ยทำไมคนต่อคิวเยอะแบบนี้วะเนี่ยผมก็เลยเข้าไปต่อคิวด้วยนะครับท่านอยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมคนมาต่อคิวปี๊บร้านนี้เยอะเหลือเกิน ปรากฏว่าเตรียมจะซื้อปี๊บนะครับท่านผมก็ถามประชาชนทั้งหลายแต่ละคนเนี่ยพี่ป้าน้าอาลุงญาติพี่น้องทั้งหลายแหล่เนี่ยจะซื้อปี๊บไปไหนโอ้ยเขาบอกว่าตอนนี้เตรียมจะซื้อปี๊บไปให้ม็อบนะครับท่านผู้ชมที่จัดอยู่ข้างทำเนียบอะไรประมาณนี้ หลังจากที่ตอนนี้ได้คุยโวครับท่านเนี่ยทักษิณไม่ได้ป่วยจริงเนี่ยทำไมทักษิณช่วยเหลือตัวเองได้อะไรประมาณนี้ มันก็มีป้าผัวลุงบางคนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยที่ต่อแถวต่อนะอยู่ข้างหน้าผมนั้นได้บอกว่าเนี่ยสาเหตุที่ต้องต่อแถวมาซื้อปี๊บนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นั้นม็อบเริ่มหมดมุกแล้วนะครับท่านหลังจากออกมาโวยวายนั้นเนี่ยทำไมทักษิณเดินได้บ้างก็สงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมทักษิณนั่งเครื่องบินเจ็ตรู้ไหมเนี่ยมันเปลืองน้ำมันโอ้ยทำไมไม่ยอมนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดนะครับท่านผู้ชม แล้วไหนว่าป่วยนะครับท่านแล้วทำไมไปเดินทางไปที่เชียงใหม่เนี่ยเดินได้คล่องตัวครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยตอนนี้นะครับท่านหลังจากที่สุเทพเทือกสุบรรณนั้นยังถอยนะครับท่านผู้ชม มันก็ส่งผลให้มวลบรรดาลอดช่องสลิมทั้งหลายแหล่นั้นส่อเครียดจัดนะครับท่านเฮ้ยทำไมไม่มีแกนนำหลักตัวเด็ดๆไว้เฮ้ยจากปี57เนี่ยมาขึ้นเวทีเราบ้างแล้วมีใครบ้างจ้าโอ้ยมีนี่ กลุ่มคปทนะครับท่านผู้ชมอ้างตนว่าเป็นคณะอะไรวะเนี่ยนักศึกษาปฏิรูปประเทศนะครับท่าน แล้วผมก็เนี่ยดันตามดีอีกนะครับท่านผู้ชมเข้าไปส่องทำไมนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยหน้ามันแก่ๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรกันประมาณนี้ ป้าผัวลุงข้างบ้านคนเดิมเลยครับท่านที่ต่อแถวอยู่หน้าผมนั้นก็สะกิดบอกน้องเนี่ยเขาเด็กนอกไงเราก็ถามโอ้ยเรียนนอกใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ใช่ครับท่านนอกที่ว่านี้คือนอกรั้วโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าผมก็เตรียมเงินนะครับท่านผู้ชมควักทุนก้อนสุดท้ายที่เหลือนี้เตรียมจะซื้อปี๊บซื้อไปไหน ซื้อไปให้พวกม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ ตอนนี้คปทเริ่มหมดมุกนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้อากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆครับท่าน อุณหภูมิมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมแต่สวนทางกับม็อบครับท่านคนน้อยลงไปทุกที มีอะไรเกิดขึ้นจ้าแห่โวยลั่นนะเนี่ยทักษิณทำไมบินไปเชียงใหม่แล้วก็เดินได้นะครับท่านผู้ชมอะไรกันประมาณนี้คปทครับท่านหลังจากตอนนี้คนเริ่มหนีแล้วหรือเปล่าตามที่มีข่าวลือออกมานั้นไม่อาจแน่ใจฮุยโวครับท่าน ประกาศลั่นเวทีม็อบกันเลยทีเดียวนะเนี่ยคนน้อยเหลือเกินไม่ใช่ ใช่ไหมวะ อ๋อไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ไอคนน้อยเหลือเกินนั่นมันคือเรื่องจริงหรือเปล่านะครับท่านเพราะว่าเพื่อนผมนั้นขับรถไปหา บอกเฮ้ยมึงช่วยถ่ายภาพมาให้หน่อยได้ไหมมันก็ส่ง location ผิดมานะครับท่านไปถ่ายภาพที่คนรอรถเมล์นะครับท่านผู้ชมเข้าใจผิดครับท่านนึกว่าม็อบมันจัดอยู่ตรงนั้นเพราะคนมันน้อยเกินไปเกิดอะไรขึ้นต่อ โดยมาแล้วจากคปทครับท่านหลังจากตอนนี้นั้นม็อบใกล้แตกประชาชนแห่ซื้อปี๊บให้นะครับท่านผู้ชมไว้เดินต่างอะไรวะเนี่ยใส่ปี๊บแล้วก็เดินนะครับท่านหลังจากตอนนี้ แม้แต่สุเทพเทือกสุบรรณยังถอยนะครับท่านคปทเดินหน้าชนครับท่านชนอะไร ชนทักษิณนั้นเนี่ยปมโวยป่วยทิพย์นะเนี่ยไม่ได้ป่วยจริงป่วยการเมืองหรือไม่อะไรประมาณนี้เดินหน้าชนทักษิณครับท่านตลบหลังอะไรประมาณนี้คุยโวโตลั่นอีกแล้ว18มีนาคมนี้เตรียมบุกกรมคุกครับท่านแล้วก็ร้องปปชอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อกี่วันก่อนที่ผ่านมาครับท่านก่อนที่จะถึงวันที่14มีนาคมทักษิณมีแผนจะบินไปเชียงใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าก็ได้เกิดปรากฏการณ์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าสลิมลอดช่องหมองใดครับท่านได้ออกมาคุยโวนะเนี่ยเตรียมได้เลยทักษิณชินวัตรเดี๋ยวเราจะไปดักพบกันที่สนามบินอะไรกันประมาณนี้คุยโวคนจะมาเยอะมืดฟ้ามัวดินนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเจอสักตัวไหมจ๊ะไม่เจอนะครับท่านเฮ้ยหรือว่าสำนักข่าวไม่เอามาลงอะไรประมาณนี้เพราะอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยโอ้ยผมก็ได้เข้าไปโอเค Google นะครับท่านผู้ชมคปทพิมพ์เข้าไปแล้ว enter ป้าเกิดอะไรขึ้นไม่มีข่าวอัปเดตนะครับท่านเพิ่งจะมีวันนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีโดยตอนนี้ครับท่านแกนนำคปทนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้นั้นประชาชนทั้งหลายแหล่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแห่ซื้อปี๊บให้กับไอ้พวกของหักสกกระเบือนี้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวจนตอนนี้ร้านหน่อไม้ไม่มีปี๊บพอขายนะครับท่านซัดทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์เว้ยเฮ้ยคุยโวโตลั่นนะเนี่ยประชาชนทั้งหลายเว้ยเฮ้ยมากันให้เยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม มีป่าวะอ๋อไม่มีนะครับท่านแต่ว่าตอนนี้คนมันน้อยนั่นคือเรื่องจริงหรือเปล่าไม่อาจบอกได้คุยโวโตลั่นนัดจะบุกกรมราชทัณฑ์แล้วก็ปปชอะไรประมาณนี้โวยเรื่องทักษิณป่วยปลอมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการสอบถามเนี่ยทักษิณชินวัตรเนี่ยอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมหมดเลยใช่หรือไม่อะไรกันประมาณนี้โอ้ยก็ส่งผลให้โซเชียลออนไลน์นะครับท่านผู้ชมเสียงแตกครับท่านเฮ้ยเหมือนกับพวกม็อบมึงเลยหรือเปล่าม็อบไหนจ้าเนี่ยไม่ใช่ม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่ม็อบถูพื้นด้วยครับท่าน มีการโยงไปนะเนี่ยถึงม็อบปี57อะไรกันประมาณนี้ให้ผมก็เจ็บปวดใจอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำไมอย่าลากลุงกำนันของผมมาเกี่ยวข้องได้ไหมเพราะอะไรเหรอจ๊ะตอนนี้ลุงกำนันนั้นวางมือไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้บรรดาสลิมทั้งหลายแหล่เนี่ยแห่ร้องนะครับท่านร้องโฮโฮหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่เว้ยเฮ้ยลุงกำนันอยู่ไหน ยังไม่มีนะครับท่านอันนี้แค่ซ้อมก่อนลุงกำนันอยู่ไหนช่วยออกมาหน่อยสิเว้ยเฮ้ยออกมาทำอะไรออกมาเป็นตัวเด่นในการปราศัยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ยังไม่มีนะครับท่านยืนยันได้แล้วมึงจะพูดยังไงพูดทำไมพูดให้รู้ว่ามันยังไม่มีนะครับท่านขณะสุเทพจัดม็อบนั้นเนี่ยยังแป๊กเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้จัดตั้งพรรคการเมืองรวมพลังประชาชาติไทยปี62ได้สสมา 5-6 คนนะครับท่านและรอบที่ผ่านมาล่ะจ๊ะไม่ได้สักคนเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมและอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาโวยลั่นนะเนี่ยเฮ้ยพรรคไทยพรรคดีเนี่ยเหนือกว่าทุกพรรคเว้ยเฮ้ยก้าวไกลอย่ามาแหยมเพื่อไทยอย่ามาสู้เว้ยเฮ้ยพลังประชารัฐถอยไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็สู้ไม่ได้ แล้วก็ตอนไอ้วันเนี่ยตอนปราศัยที่พิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์ครับท่านถึงกับเคลียร์พื้นที่หน้าเวทีนั้นเนี่ยเวทีปราศัยก้มกราบชาวพิษณุโลกขออนุญาตถามมึงจะขออนุญาตอะไรอีกโอ้ยขออนุญาตไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า คะแนนก็ยังไม่พอครับท่านที่จะถีบหัวกระบาลหมอวรงค์ของผมนั้นให้เข้าสภาได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคปท.ก็นัดประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยอย่าเที่ยวนอนอยู่บ้านเว้ยเฮ้ยออกกันมาได้ไหมถามออกกันไปไหนเนี่ย18มีนาคมนี้อีกแล้วนะครับท่าน นัดบุกกรมคุกแล้วก็ปปชอะไรกันประมาณนี้แล้วคนจะเยอะไหมจ๊ะเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่เยอะที่ว่านี้เยอะคือนอนอยู่บ้านนะครับท่าน อากาศมันร้อนเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วก็แกนนำแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมไม่มีเสน่ห์ในการปราศัยเลยอ่ะวายวายวาย ไอ้ควายไม่มี มีเปล่าวะไม่มียังไม่มีนะท่านผู้ชมถอนคำพูดครับท่าน ก็ต้องติดตามนะเนี่ยโดยตอนนี้เหล่าบรรดามวลมหาสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ปังเหมือนเดิมครับท่านดารานกหวีดก็หนีหายนะครับท่านผู้ชมสุเทพเทือกสุบรรณก็วางมือแล้วแล้วทำอย่างไรดีจ้า add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมอันนี้แก้ปัญหาโจทย์ใหญ่ได้อย่างดิบดีเกินเลยทีเดียวมันเกี่ยวกันได้ไงวะเนี่ยโดยทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม140 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมมีมากมายครับท่านกินหลากหลายไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีและอันนี้หรอจ๊ะอินทผลัมนะครับท่านผู้ชมสั่งตรงมาจากตูนิเซียครับท่านแม้ผมจะไม่ได้ปีนเองไปเก็บจากต้นนั้น500 กรัม140 บาทนะครับท่านผู้ชมปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบ105เท่าไหร่วะ180 กรัม150 บาทนะครับท่าน Nut View No สลิมคือเสื้อ400 บาทพร้อมส่งครับท่านก็ต้องขอขอบพระคุณมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงสวัสดีท่านทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านน่าสนใจอย่างยิ่งวันนี้ หลายวันแล้วนะครับท่านวงเล็บ16 มีนาคมนายพิชิตชัยมงคลครับท่านแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือว่าคปท.มันนักศึกษาจริงไหมวะ ทำไมหน้าตามันเกินนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรียกว่าล้ำสุดๆครับท่านมาก่อนกาลเวลานะเนี่ยหน้าตาเหมือนกับอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากปี 70 กันเลยทีเดียวโพสต์เฟซบุ๊กระบุอะไรประมาณนี้ความยุติธรรมอยู่ไหนยังเหลืออยู่ไหม แล้วก็ได้มีการโวยวายนะครับท่าน ทำไมทักษิณถึงได้อะไรวะเนี่ยเดินตัวปิวนะครับท่านผู้ชมเจ็บป่วยทิพย์รักษาตัวทิพย์อาการวิกฤตรุนแรงจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วทำไมถึงไปเชียงใหม่ได้นะครับท่านปปช.ต้องเร่งทำงานอังคาร19มีนาเจอกันตกลงมันวันไหนกันแน่วันเนี่ย อังคาร19มีนาเจอกันเว้ยเฮ้ยไอ้สลิมทั้งหลายแหล่นกหวีดฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มเงี่ยหูฟังทางนี้เว้ยเฮ้ยอันนี้อุตส่าห์เอามาอะไรวะเนี่ยช่วยโปรโมทนะครับท่านโดย19มีนาคมนี้ครับท่านม็อบกับผีคนมีน้อยนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์ครับท่านนัดกันนะครับท่านผู้ชมอังคาร19มีนาเจอกันที่ปปช.ส่วนวันจันทร์ที่18มีนาคมนี้ไปกรมราชทัณฑ์โอ้อยากจะอยู่ในนั้นสักวันเหลือเกินไอ้ไม่ใช่ยังไม่มีโอ้ยก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีครับท่านวันจันทร์18มีนาเตรียมไปกรมราชทัณฑ์อะไรกันประมาณนี้แล้วก็ได้มีการไล่กรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยมันเป็นกรหรือว่าเป็นลูกบิดนะครับท่านแล้วมันเกิดปรากฏการณ์อะไรอีกบ้างจ้าเกิดปรากฏการณ์สลิมเดือดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าแห่ขึ้นดอยกันแล้วหรือเปล่าอะไรกันประมาณนี้โวยลั่นนั้นเนี่ยทักษิณทำไมเป็นแบบนี้เว้ยเฮ้ยทำไมถึงไปตั้งชื่อสิงโตนะครับท่านอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็โวยวายนะเนี่ยก่อนทักษิณจะบินไปเชียงใหม่ทำไมถึงนั่งรถเมอร์เซเดสเบนซ์รู้ไหมเนี่ยมันเป็นรถหรูแล้วยังไงต่อป้ายทะเบียนก็ สวยด้วยนะครับท่าน1414อะไรแบบนี้ใช้น้ำมันหลวงหรือเปล่าและอีกด้านหนึ่งอ่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็สงสัยนะครับท่านทักษิณนั่งเครื่องบินเจ็ตไปเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องไปนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวทำไมไม่นั่งชั้นประหยัดนะครับท่านรู้หรือไม่น้ำมันมันแพงอะไรประมาณนี้นี่แล้วทำให้ผมมานั่งคิดนะครับท่านทักษิณนั่งเครื่องบินเจ็ตแล้วเป็นอย่างไรบ้างแต่จ้าไปหนักหัวกระบาลในพวกนี้นะครับท่านผู้ชมและหลังจากนั้นผมก็นั่งท่องสูตรคูณแม่เจ็ดครับท่านมาเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าไม่มีนะท่านผู้ชมยังไม่เกี่ยวอะไรกันประมาณนี้หลังจากนั้นก็ได้มีการออกมาโวยวายครับท่านเนี่ยจากไอยาสีฟันนะท่านผู้ชมเอ้ยอดีตริ้วล้อของพรรคแมลงสาบอะไรกันประมาณนี้โวยลั่นไว้เฮ้ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่ผู้ว่าราชการจังหวัดรัฐมนตรีแล้วก็บิ๊กข้าราชการเนี่ยต่างไปเยี่ยมทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมพาทัวร์ลงพื้นที่อะไรกันประมาณนี้มันทำให้ผมหวนนึกไปถึงปี57นะครับท่านเฮ้ยประเทศไทยนี่มันก็เป็นประเทศเดียวนะท่านผู้ชมที่พรรคขี้แพ้ครับท่านเลือกตั้งอย่างไรให้คนเลือกน้อยๆนั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าลงนั่นครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ พอดูสถานการณ์แล้วเฮ้ยไอ้ เถือกมึงฟังอ๋อยังไม่เกี่ยวเฮ้ยเราจะทำยังไงดีนะเนี่ยฮะต่อไปต้องไม่โกงนะบอกไอ้เวนมึงอย่าเพิ่งพูดตรงนั้นเนี่ยเอาให้ชนะไทยรักไทยก่อนจะทำอย่างไรดูท่าแล้วจะชนะยากแล้วจะต้องทำอย่างไรหาไอ้เวน บอยคอตการเลือกตั้งดีไหมพี่น้องอะไรประมาณนี้ก็เลยบอยคอตการเลือกตั้งหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะท่านผู้ชมและหลังจากนั้นเป็นอย่างไรปี54ครับท่านก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะท่านผู้ชมหรือว่าปี53ครับเกี่ยว54ไม่อาจแน่ใจได้มีลุงกำนันนะท่านผู้ชมได้ออกมาแถลงครับท่านตอนนั้นยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์อยู่เนี่ยถ้าเกิดเราแพ้ทักษิณไม่ใช่ใช่ถ้าเกิดเราแพ้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเราจะไปขุดรูอยู่นะท่านผู้ชมประชาชนก็แห่ถามผมมาอีกแล้วนะเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรยับเยินนะท่านผู้ชมพ่ายแพ้ครับท่านแทบมุดดินกันเลยทีเดียวประชาชนทั้งหลายนั้นก็ ตอนนั้นยังไม่ได้มีการแห่ซื้อปี๊บนะครับท่านไม่เป็นไรลุงกำนันเอาใหม่แล้วลุงกำนันเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ได้ลาออกจากประชาธิปัตย์ไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับท่านได้ทำการยุบสภาเมื่อวันที่10ธันวาคมนะครับท่านผู้ชมปี 2556 อะไรกันประมาณนี้บุกม็อบครับท่านม็อบนกหวีดมาเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดไม่รู้จะหาเพาะหรืออะไรประมาณนี้แล้วเป่าแล้วได้อะไรได้รถถังนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ได้มีการออกมาคุยโวครับท่านเนี่ยระบบทักษิณจะกลับมาแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนช่วยกันออกมาเยอะๆนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนั้นเยอะจริงไหมจ้าบ้างก็บอกว่าเนี่ยเป็นม็อบรับจ้างนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็เถียงขาดใจเลยนะเนี่ยรู้ไหมเขามาด้วยใจแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเกิดปรากฏการณ์ดาราสลิ่มนกหวีดนะครับท่านผู้ชมลอดช่องทั้งหลายแหล่ครับท่านออกมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดครับท่าน นำพามาถึงการอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยการที่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมได้เข้ามายึดอำนาจอะไรกันประมาณนี้ประชาธิปัตย์คงจะคิดในใจหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านเนี่ยเฮ้ยทหารมายึดอำนาจแล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ยคงจะเหมือนกับไปเมื่อปี 49 นะครับท่านหลังจากสุรยุทธ์จุลานนท์ออกไปแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ก็จะได้กลับมาเป็นตัวเด่นนะครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้นำเสนอครับท่านปี 52 ตอนมาเป็นรัฐบาลนี้ประชาธิปัตย์เสนอไอเดียสุดแสนบรรเจิดนะครับท่านผู้ชมนั่งคิด10 ปีผมยังคิดไม่ได้เลยไข่ไก่ชั่งกิโลนะครับท่านปกติเขาขายกันเป็นฟองแม่ผมก็ใช้ให้ไปตลาดไปซื้อหน่อยลูกน้อยถามซื้ออะไรเจ้าคุณแม่ซื้อไข่3 ขีดครึ่งนะครับท่านผู้ชมแม่ค้าก็ต่อว่าผมครับท่านไอ้เวนไม่จริงหรอกเนี่ยที่จะอะไรวะเนี่ยรัฐบาลจะออกนโยบายไข่ไก่ชั่งกิโลผมก็ชี้แจงไปนะเนี่ยไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไปฟ้องประชาธิปัตย์นะเนี่ยว่าแม่ค้าไม่ทำตามกฎระเบียบสุดท้ายเป็นอย่างไรไข่ก็ไม่ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อนะครับท่านผู้ชมแม่ค้าไล่อีกด้วยครับท่านหลังจากนั้นนะเนี่ยผ่านมาได้ไม่กี่วันนะครับท่านก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนระบบนะครับท่านผู้ชมจากไข่ไก่ชั่งกิโลกลับมาเป็นอะไรวะเนี่ยขายกันเป็นฟองเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรอีกว่างจัดนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันไม่มีอะไรทำหรือเปล่าว่างยังไงจะเนี่ยว่างโดยการนั่งเปลี่ยนชื่อตัวเงินตัวทองนะครับท่านเป็นวรนุชอะไรประมาณนี้ว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรฟากหมอว่าลงละจ้าหลังจากเดือดดาลไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยข้าอุตส่าห์เป็นอะไรวะเนี่ยสสนะครับท่านผู้ชมมาหลายสมัยเหลือเกินเฮ้ยไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นใครเนี่ยลงสสสมัยแรกก็ได้สสไปประมาณหลายสิบคนนะครับท่านโอ้เยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วว่าลงละจ้าสอบตกนะครับท่านผู้ชมลงชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่มีใครเอาเลยแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อเฮ้ยก็ได้เจ็บใจนะครับท่านหลังจากพ่ายแพ้ให้กับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาคาบ้านครับท่านที่พิษณุโลกถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้การเลือกตั้งเขตหนึ่งนะครับท่านยับเยินกันเลยทีเดียวว่าลงก็เจ็บปวดใจต่อนะครับท่านเฮ้ยหมออ๋องมันเป็นใครวะเนี่ยเข้ามาเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมชนะไปแล้วก็ไม่เป็นไรรอบสองว่าลงไม่กล้าลงเขตนะครับท่านลงบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์หวังจะได้เข้าสภาแล้วสุดท้ายได้เข้าไหมจ๊ะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมได้แต่มองคนอื่นเข้าสภาแล้วหมออ๋องคู่แข่งว่าลงล่ะจ๊ะมาเป็นสมัยที่สองได้เป็นรองประธานสภาแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าลงก็เจ็บปวดใจหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านแล้วก็เกิดอะไรขึ้นต่อว่าลงโวยลั่นนั้นเนี่ยเชื่อไหมว่าทักษิณป่วยหนักว่าลงครับท่านเดือดจัดนั้นเนี่ยทักษิณหลังจากโวยลั่นใส่เฝือกดามคออะไรเนี่ยเอ้ยมันเป็นการอะไรวะเนี่ยป่วยทิพย์หรือไม่กับบ้านจันทร์สองล่าอยู่อย่างสุขสบายได้อย่างไรอะไรกันประมาณนี้แล้วเกิดกิมมิกอะไรบ้างจ้าหลังจากที่เคยเกิดกิมมิกได้ท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันคิดได้อย่างไรนั้นเนี่ยไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในข้อควายข้อวัวเฮ้ย เราก็ใช้เวลาประมาณ3วันนะครับท่านในการแยก ไอตัวไหนวัวไอตัวไหนควายไอตัวไหนคนวะเนี่ยสุดท้ายอ๋อกระจ่างนะครับท่านผู้ชมแสงหน้าจอโทรศัพท์มันมืดเกินไปครับท่านต้องปรับให้สว่างถึงจะแยกออกได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกคงจะหวังนะครับท่านเนี่ยเราออกแคมเปญมาแบบนี้แล้วสำนักข่าวก็จะต้องตีฟูนะครับท่านเฮ้ยว่าลงเนี่ยอุตส่าห์มีการถือหญ้าเนเปียนะครับท่านถือไปตรงนั้นถือไปตรงนี้แล้วล่าสุดหญ้าหายประชาชนก็บอกว่ากินเองหรือไม่ผมเถียงขัดใจว่าไม่จริงนะครับท่านอาจจะมีคนขโมยไปหรือเปล่าไม่อาจบอกได้แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่ดังนะครับท่านผู้ชมอ๋อดังดังดังถ้าอันนี้เรียกว่าดังจนดับครับท่าน แทบไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวนะครับท่านคงเจ็บปวดใจนะครับท่านไอ้พรรคก้าวไกลมันมาจากไหนวะเนี่ยเราอุตส่าห์ชูแคมเปญนะครับท่าน ไทยภักดีเหนือกว่าทุกพรรคนะครับท่านเลือกไทยภักดีพรุ่งนี้รวยแล้วรวยหรือยังยังรวยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าลงยังไม่ได้เข้าสภาอะไรกันประมาณนี้โอ้ก็เป็นที่น่าเจ็บปวดใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเป็นอย่างไรหลังจากตอนนี้นะครับท่านเตรียมได้ลุ้นนะครับท่านผู้ชมว่าก้าวไกลจะโดนยุบพรรคหรือจะไม่โดนยุบพรรคแล้วมันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นจ้าหมอวรงค์ครับท่านตอนนี้สอได้ทีขี่แพะไล่หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมวรงค์ครับท่านโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยเย้ยก้าวไกลโดนยุบพรรคไม่ใช่เพราะกฎหมายแต่เป็นเพราะกฎแห่งกรรมนะครับท่านแล้วก็มานั่งนึกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามทำไมมึงนึกบ่อยเฮ้ยผมเป็นคนชอบสงสัยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยก้าวไกลโดนยุบพรรคเนี่ยเป็นกฎแห่งกรรมหรือไม่อะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าลงเลือกตั้งแพ้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นกฎแห่งกรรมหรือไม่อะไรประมาณนี้หลังจากว่าลงโผล่หัวกระบาลโพสต์เฟซบุ๊กก้าวไกลโดนยุบพรรคไม่ใช่เพราะกฎหมายแต่เป็นกฎแห่งกรรมด้วยอะไรประมาณนี้แล้วว่าลงล่ะจ๊ะว่าลงแพ้เลือกตั้งนี้อาจจะเป็นเพราะกฎแห่งกรรมด้วยหรือไม่นะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อว่าลงก็ได้ออกมาฉานะครับท่านผู้ชมปมทักษิณอะไรประมาณนี้หรือว่าเห็นคนไทยโง่ทำไมทักษิณเดินได้อะไรประมาณนี้ทักษิณเดินตัวปิวนะครับท่านทักษิณเดินได้ก็ไปหนักหัวกระบาลมันนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกโอ้ตอนนี้ก็ต้องโล่นะครับท่านผู้ชมหาที่โหนหรือเปล่าประชาชนบอกมาแบบนี้ผมก็เตือนนะอย่าไปพูดแบบนั้นถามทำไมต้องอย่าพูดแบบนั้นโอ้ย นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมไอเราก็หมดตัวช่วยแล้วครับท่านอยากจะช่วยกู้หน้าหมอวรงค์นั้นเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชนี้จะได้หรือไม่โดยตอนนี้ประชาธิปัตย์ครับท่านก็ได้แห่ตีฟูนะเนี่ยจากรองหัวหน้าพรรคคนใหม่ใครล่ะจ๊ะสุชาชวีนะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมประชาชนทั้งหลายช่วยกัน rebrand พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยให้กลับมายิ่งใหญ่เป็นแบบพรีเมียร์ลีกเป็นแบบแชมเปี้ยนชิพนะครับท่านผมก็เข้าไปส่องคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมมันมีชาวเน็ตอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแชมเปี้ยนชิพนะเนี่ยตอนนี้ชิปหายแล้วหรือยังอะไรกันประมาณนี้เจ็บปวดใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยโอ้ยบรรดาเหล่าแฟนคลับประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ได้ยกชวนหลีกภัยครับท่านเนี่ยเรามีลุงชวนลุงชวนก็เป็นคนดีเนี่ยโตไปต้องไม่โกงนะฮะอย่าหวังแต่รัฐธรรมนูญดีคนต้องเป็นคนดีด้วยฮะ ผมยังไม่รับรายงานฮะมีอะไรอีกไหมอะไรประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรดีแล้วนะก็ท่านผู้ชมบ้างก็ลั่นนะเนี่ยประชาธิปัตย์ตอนนี้เว้ยเฮ้ยจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากตอนนี้มรสุมของครอบครัวหลีกภัยนี้หนักหน่วงนะก็ท่านผู้ชมพี่ชายของนายหัวของผมนี่ก็โดนปปช.ฟันนะครับท่านหรือไม่นะครับท่านผู้ชมมิงตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะเนี่ยปมที่อนุมัติสร้างท่าเทียบเรืออะไรสักอย่างหนึ่งซื้อที่ดินแพงเกินจริงหรือไม่ราคาประเมิน4ล้านบาทอนุมัติไปราคา10ล้านบาทแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่านอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปชี้มูลความผิดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับท่านปมประเด็นที่ว่าอะไรวะเนี่ยเงิน อนุมัติเงินจำนวน82ล้านถ้าจำไม่ผิดหรือจำผิดขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมสร้างมัสยิดเนี่ยที่จังหวัดตรังแล้วเสร็จไหมจ๊ะ15 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไม่สามารถเข้าไปได้เลยอะไรกันประมาณนี้ต่อสร้างชั่วนาตาปีก็ยังไม่เสร็จสักทีกันเลยทีเดียวมันทำให้ผมหวนนึกไปถึงโรงพักล้างอีกแล้วล่ะเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกันไหมจ๊ะเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับท่านแต่เหล่าบรรดาแฟนคลับประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาโวยวายนะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยทำไมมรสุมของตระกูลหลีกภัยถึงออกมาช่วงที่ใกล้เลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชมันเป็นนัยยะทางการเมืองหรือไม่เพราะอะไรเพราะตอนนี้ประชาธิปัตย์เรตติ้งดีนะครับท่านหลายฝ่ายเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องกังวลถามกังวลอะไรกังวลว่าประชาธิปัตย์จะชนะเลยต้องออกมาขัดแข้งขัดขาอะไรประมาณนี้นะครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีตอนนี้ครับท่านเนี่ยอะไรวะเนี่ย ประชาสัมพันธ์ให้อีกรอบหนึ่งเว้ยเฮ้ยสลิมนกหวีดทั้งหลายฟังอยู่ตอนนี้นะเนี่ยมึงรีบออกจากบ้านเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งนอนติดเตียงไอเวนคปท.เดินหน้าชนทักษิณชินวัตรครับท่านโวยนะเนี่ย18 มีนาคมนี้ประชาชนมากันหน่อยได้ไหมตอนนี้คนน้อยไม่ใช่ยังไม่มี18 มีนาคมนี้บุกกรมคุกแล้วก็จะร้องปปช.นะครับท่านทักษิณป่วยทิพย์อะไรประมาณนี้โวยลั่นทำไมไปที่เชียงใหม่เดินได้ตัวปิวนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะช่วยพวกมึงอย่างไรดีแล้วช่วยอะไรได้ไหมจ๊ะตอนนี้ add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม